เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เปิดมาด้วยกับการมา ดับหัวของลูกค้าก่อนนะครับผม แม่เปิดร้านปุ๊บก็ ต้องมาเคลียร์ลูกค้าปั๊บ นี้นะครับก็อัปเดตจากของเมื่อวานนะครับผมก็เราได้โต๊ะทำชีสมานะครับ แต่ยังไม่ได้อัพชีสนะครับ เพราะฉะนั้น คราฟชีสขายไม่ได้นะครับ ก็เก็บไว้ก่อน ดองไว้นะครับ ก็คือตอนนี้อาหารแบบเมนูแน่นมาก เลยต้องดองไว้เหมือนกันนะครับจะเอาวัตถุดิบมาเก็บเดินไปไหนก็ไม่รู้ นี่ครับแล้วก็ที่คราฟไว้นะครับ มีคราฟชุดเกราะมานะครับผม จะได้เอามาตกแต่งร้านนะครับ แต่ว่าลืมไปว่าต้องปิดร้านก่อน คือไปเก็บมาจากไอ้ตรงโต๊ะคราฟแหละ แล้วคือลืมไปว่ามันต้องปิดร้านถึงจะวางชุดเกราะได้ ถึงจะตกแต่งร้านได้นะฮะ แล้วก็เช่นเดิมครับ เราไปไล่ลูกค้ากันดีกว่า คุณลูกค้าครับ ออกจากห้องด้วยครับ บ๊ายบาย แล้วก็จัดเตรียมที่นอน อะไรใหม่นะครับผมจะได้ไปเป่ายิงฉุบกับลูกค้าคนใหม่กันดีกว่า แล้วก็ ไปเก็บเจ้า เบียร์ที่หมักไว้แล้วนะ โอ้ยกดมั่วซั่วไปหมดแล้ว เนี่ยมาหลบอยู่หลังเทียน เนียนจริงๆเลย ปิด เดี๋ยวจะมีคนมาเข้ามาเป่ายิงฉุบกับเรา รอได้เลย เนี่ยมาแล้ว เป่ายิงฉุบกันดีกว่า ตอนนี้จะเป่ายิงฉุบได้ทุกวันนะ <laughs> มันก็ผมว่าดีอยู่เหมือนกันนะ หรือว่าเราจะขยาย ห้องนอนดิ ห้องพักเพิ่มอีกห้องหนึ่ง เราจะได้ว่ามีลูกค้าเข้ามา อย่างน้อยก็วันละ1ทองกว่าๆแล้วกัน เห็นเงินแน่ๆ ชัวร์ๆเลยว่าต้องมี วันละประมาณ1ทองนะครับผม ก็ อย่างนี้แหละครับ เกมประเภทนี้ก็จะค่อยๆอัปเดตไปอัปเกรดไปเรื่อยๆ ร้านก็ค่อยเติบโตไปเรื่อยๆนะฮะ เอ้ย อันนี้ครับผม reset ตรงแผงนี้ฮะ เดี๋ยวเหลือแค่ตรงนี้กับแผงซ้ายนี้ มาเก็บ ตรงนี้ก็ reset ทิ้งนะครับ แล้วก็ยังไม่ปลูกนะครับผมเพราะว่าเยอะมาก อาจจะ คิดไว้นะครับว่าจะเอาต้นไม้ใหญ่มาปลูกเนี่ยแหละ เอาต้นไม้ใหญ่มาปลูกฝั่งนี้ให้หมด เพราะว่าต้นไม้เล็กมันปลูกแล้วเอาใกล้ๆบ้านดีกว่า ต้นไม้ใหญ่คือแบบว่าเราเก็บแล้วเราปลูกแล้วเราก็เดินมาค่อยๆเก็บ ปลูกได้กี่ต้นอันนี้ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวต้องลองเอามาปักดู จะว่าไปแล้วตอนนี้นะครับ รายได้ของร้านนี่คือค่อนข้างดีนะ มันแบบว่า ตอนเช้าตื่นมามีอยู่1ทองกว่าๆตอนนี้3แล้ว3กว่าแล้วแล้วก็ตีกันอีกแล้ว ขยันตีกันจริงๆเลยวันนี้เป็นอะไร บางวันก็ไม่ตีกันเลย นี่ครับ ขั้นต่อไปนะครับ เราจะได้การกั่นเข้ามานะครับผม ซึ่งทำเครื่องกั่นไว้แล้ว แต่ว่าเราก็ต้องอัพเวลอัพ skill อยู่ดี ถ้าเราไม่อัพ skill เราก็จะกั่นไม่ได้ เหมือนชีตนะครับผม อะไรวะนี่2คน ไม่ทันตบไปเลยแล้วกันแบ็คแฮนด์อ่ะไม่ถึง แล้วก็เช็คของเบียร์หมดไป2นะครับผม อาหารลดไปเยอะมาก เพราะฉะนั้นก็ต้องทำแหละ เปลี่ยนเบียร์นะครับผม โอเค อ่ะลืมต้องเอาออกก่อน โอเค ไป เราไปทำเบียร์ใหม่ไวน์อะไรงี้ก็ได้อีกสัก2โอเค งั้นเอา นี่ละกัน porter คุณพอเตอร์ ใส่อะไรดี ใส่อะไร ใส่ มั่วๆไปนะฮะ ว่าเดี๋ยวก็เอาไป หมักอยู่ดีนะฮะ หมักใต้ดิน เก็บเข้าไป เก็บเข้าไปก่อน เฮ้ต้นไม้นี้ต้องเอาไปเก็บในห้องนู้นนะ ห้องนอน ว่าห้องนอนเรามีเก็บต้นไม้ไว้อยู่แล้วนะ ตอนนี้คือว่าจะขายอะไรต้องมาเช็คก่อนนะครับ ว่าปริมาณมันเหลือกันอยู่เท่าไหร่ ไอ้แมวอันนี้โรสแมรี่นะครับ เป็นสเต็กไก่นะฮะ เช็คจำนวนก่อน เราจะได้รู้ว่าเราทำอะไรดี ซุป เนี่ยครับ เอาให้หมดเป็นแผงๆไป เรียงหน่อยสิ อ่ะ ยังไม่หมดนะครับ เหลืออีก2เราก็จะได้ช่องวัตถุดิบเพิ่มมาอีก1เอาต้นไม้มาเก็บก่อน นี่นะครับ อันนี้เป็นพวกต้นไม้ประเภทต้นไม้ใหญ่นะฮะ ซื้อมาลองปลูก แล้วเดี๋ยวก็ได้ปลูกจริงๆสักที บอกว่าตอนนี้คงจะไม่มีใครตีกันนะ จะได้ ขอไปเก็บทรัพยากรก่อนนะ คิดไว้อยู่นะว่าจะดองทรัพยากรไว้เยอะๆเดี๋ยวปิดร้านทำอัปเกรดเลย จะได้ขนาดไหนนะฮะเพราะว่า ชอบไปคราฟของตกแต่งเล่น อย่างชุดเกราะเนี่ยครับพอคราฟได้ก็โอ้อยากได้ ก็เลยคราฟซะ ขั้นตอนการคราฟสิ่งหลักๆเลยที่ค่อนข้างผมว่าเปลืองนะคือ ถ่านหินนะฮะ เอาไปทำของนู่นนี่นั่นอะไรแล้วมันต้องใช้ เชื้อเพลิง อันนี้ก็ได้ทีละหนึ่ง นี่ตอนนี้ขึ้นเป็น4ทองแล้วนะฮะ เยอะอยู่ แต่ด้วยความเป็นจริงแล้วมันไม่เยอะหรอกครับ อัปเกรดร้านเปิดพื้นที่ได้แค่4แผ่น เปิดทางเดินได้แค่4ช่องหมดอีกแก แล้วร้าน ไม่ใช่ร้านสิ ไอ ห้องพัก ผมก็ไม่รู้จะเอาอะไรยัดเข้าไปในห้องพักอีกอะเพราะว่าตู้เสื้อผ้ามันไม่ได้ช่วยอะไรนะ ตู้เสื้อผ้ามันคือของเรา ให้เราเปลี่ยนชุดได้ลูกค้าไม่เกี่ยวนะฮะ ตกแต่งไปก็ไม่ได้ช่วยให้แบบว่าเพิ่มค่าความพึงพอใจอะไรพวกนี้นะ เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้จะยัดอะไรเข้าไปอีกอะ แต่เดี๋ยวลองดูก่อน ว่าจะ ขยายห้องหรือว่าจะทำห้องใหม่เลยดีแล้วก็ไม่แน่ใจว่าห้องข้างบนเปลี่ยนได้หรือเปล่านะไอห้องที่แบบ ที่เราว่าเป็นห้องทำงานอะ ห้องข้างๆห้องพักกันอะ ถ้าเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนไป เพราะเราไม่ได้ใช้ข้างบนนะ ขี้เกียจเดินขึ้นไปฮะ ทำงานร้านอยู่ข้างล่างอยู่แล้วก็ทำอยู่ข้างล่างเนี่ยแหละ โอ้ยชีวิตแปะเนาะวนอยู่แค่เนี้ย เดินหาทรัพยากรไปวันๆ ไหน โอ้โห แร่เงินหายไปเยอะมาก เพราะฉะนั้นเก็บแร่เงินฮะทองแดงมีอยู่เยอะอยู่ ก็เลยยังไม่จำเป็นเท่าไหร่นะฮะ เฮ้ วันนี้3คนแล้วนะ3คนแล้วนะ รอไปก่อนเลย เฮ้ยเดี๋ยวมันไปละลานตัวอื่นนี่หว่าลืม จะปล่อยก็ไม่ได้โอ้ชีวิต ไปเอาไม้กวาดไปไล่ลูกค้าก่อน ถ้าคุยไม่รู้เรื่อง อ้าวหาทางลงไม่เจอ ถ้าคุยรู้เรื่องก็ไม่เป็นไร จะว่าไป เวลมันไม่รู้นะสำหรับผมว่ามันก็ขึ้นเร็วนะเลเวลเนี่ยมาถึงหมื่นอุ้ย2คนเลย มาถึงหมื่นกว่าแล้วเนี่ยแล้วบ้านนกมีไว้ทำไมก็ไม่รู้นะ นึกว่าจะมีนกมาเกาะหรือได้อะไรจากมัน นี่ ลุกไปยุ่งกับโต๊ะอื่นแล้วลุกไปยุ่งกับโต๊ะอื่นอีกแล้ว เป็นอะไรเนี่ยฮะ เนี่ยเติมเมนูก่อน อันนี้คืออะไรเนี่ยวันนี้ โอ้โห เอ้ย ไม่ถึง ทำไมวันนี้ทำไมข้างนอกอากาศร้อนเหรอ ฝนไม่ตกใช่ไหมหงุดหงิดกัน โอ้โห ลุกกันไม่หยุดเลย เอะยืนขึ้นเนี่ยยืนขึ้นนั่งกันมั่งเหอะ ทำชาก่อน นี่ใส่ของแพงเลย ใส่ของแพงเลยชาเนี่ย แต่ราคาก็ไม่แพงนะ ขายได้อยู่ไม่เท่าไหร่อะผักดองมา ผักดองผักดอง ดองอะไรดีดองนี่ นี่ เผ็ดๆไปครับผม แต่ผักดองเหมือนแยมนะผักดองเหมือนแยมมากเลยมันเสร็จเร็วมันได้ของไว ตอนนี้ยังไม่เน้นตกแต่งร้านนะยังไม่เน้นตกแต่งร้านให้สวย ไอของพวกที่แบบคราฟขึ้นมาให้แบบความพึงพอใจพวกนี้คือเอามาให้ลูกค้ามันไม่ ทะเลาะกัน เอามาเพื่อไม่ให้ลูกค้ามันตีกันนะฮะ เดี๋ยวถึงจุดหนึ่งเราก็คงจะได้ แต่งร้านให้สวยสวยของใครก็ไม่รู้ ดูแล้วจะสวยหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย แลกเงินปล่อยไว้ก่อนไอ้ทองแดงปล่อยไว้ก่อนหาแลกเงินกัน เฮ้วันนี้ ทำอะไรดีนะ จะคราฟของดีไหมหรือว่าไม่ต้องคราฟดี ตัดไม้ไหมตัดไม้ตัดไม้เอาไม้มาเพิ่มนะฮะ เราจะได้ ขยายร้านส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรทั้งหลายให้ลูกน้องจัดการ หาเงินให้เรา แต่เดี๋ยวก็ต้องกลับเข้าไปทำอาหารเหมือนเดิม เฮ้ มันไม่มีไปไกลกว่านี้แล้วหรอ แล้วมันจะมีช่องอุ้ยอ้าวอีกแล้ว เฮ้ เนี่ยครับช่องเวทมนต์กับโซเชียลเนี่ยครับมันเร็วๆนี้เมื่อไหร่จะเปิด ไปกดโดนตัวโออีกแล้วนะครับปิดร้านอีกแล้ว เดี๋ยวรอให้ลูกค้าเอาหมดก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยกดเปิดใหม่ โอ้ยชีวิต ปวดหัวเลย อะไรนักหนาวะเนี่ย ก็อย่างที่บอกครับมันอยู่ใกล้กัน มันกดพลาด ไม่ได้อยากปิด ใจเย็นนะทุกคน โอ้ร้านนี้เป็นร้านที่แบบเผ็ดๆนะ ใส่พริกทุกเมนูครับพริกมีเยอะ อ่ะไปลุกให้หมดไป เดี๋ยวจะให้ชุดใหม่เข้ามา อันนี้ที่-2นี่น่าจะแบบไม่พอใจโอ้ยยังกินไม่อิ่มเลย เปิดไป ลืมเอาอาหารเก็บลงเมนูโอ้โหหายไปเยอะไม่ใช่เล่น ไหนมีหมดไหม โอ้มันเสียโอกาสเลยเนี่ย มันเอาลงไปหมักก่อนนะ เดี๋ยวมานะ แอบลงมาใต้ดินกัน คือผมลองเอาอันอื่นมายัดเอ้า คืออะไรเนี่ยแล้วทำไมมันใส่ได้สองฝั่งอ่ะ เอ้า งง ทำไมใส่สองฝั่งได้ที่จริงมันต้องใส่ไม่ได้ดิ มันควรเอาดึงออกได้อย่างเดียวดิอะไรวะ ใส่ได้เฉยเลย พามั่วเลยเมื่อกี้ ตรงนี้นะฮะมันมีช่องว่างแต่ช่องว่างตรงนี้มันใส่ได้แค่ตัวเดียว งั้นเราอาจจะต้องย้ายกระบองเพชรเรานะ <laughs> ย้ายต้นกระบองเพชรเราเพื่อให้ขยายช่องนะครับ มันจะได้วางได้2โต๊ะแล้วขยับ ไป ได้2โต๊ะ <laughs> ไปโต๊ะเดียวกับโต๊ะเดียวอีกโต๊ะหนึ่ง <laughs> 2โต๊ะ ไหนโต๊ะเดียวอยู่ไหนเอ่ย ขาดแผ่นไม้นะได้เลยแผ่นไม้ แต่ตอนนี้ไม้น้อยไปตัดไม้ก่อน พรุ่งนี้แน่นอนมาแน่อีก2โต๊ะ ขยับกระบองเพชรไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะเพื่อที่จะได้วางโต๊ะได้ ถือว่านะตอนนี้กระบองเพชรเกะกะนะครับ เกะกะการทำมาหากิน หลบๆไปหน่อย คือตัวเลเวลมันจะขึ้นเร็วอันนี้ไม่สนใจฮะสนใจตังค์อย่างเงี้ยฮะ เพราะว่ามันมาพร้อมกันอยู่แล้วเวลกับตังค์อะ เวลขึ้นตังค์ก็ขึ้น เห็นไหมวันหนึ่งได้ตั้ง4ทอง ตัดไม้เข้าไปครับผมสะสมไม้ไว้หน่อย พรุ่งนี้ก็คงจะเปิดร้านช้านะครับผม ไปทำ โต๊ะเดี่ยวกันดีกว่า ไหนเอ่ยเก็บไม้ตัดไม้นี่ตัดไวมากเลยนะไอ้ไม้แผ่นเนี่ย เห็นขอดูหน่อยสิมีอะไรบ้างไม่มีของเลย หน้าอย่างงี้เนี่ยนะ <laughs> ไปอัพร้าน <laughs> ทำซะหน่อย ทำอะไรได้บ้าง ปูนนะครับต้องใช้หินขัดอะไรพวกนี้นะครับ แต่ลืมแล้วนะครับว่า ใช้อะไรบ้างวะการอัพร้านลืม ตัดไม้ไว้ก่อนตัดไม้ไว้ก่อน เรื่องหินค่อยว่ากัน ขอเคลียร์ฝั่งนี้ไปก่อนนะเป็นแถบๆไป เดี๋ยวก็ ลืมนะครับอันนี้ลืมว่าต้องเข้าไปทำอาหาร มันยังไม่ชินนะ ไม่ชินอะไรอะเปิดร้านมาต้องเป็นเดือนแล้วไอ้แปะ เฮ้ยแน่นร้านไอ้ส้มทำไมทำหน้าอย่างนั้น เล่นด้วยหน่อย ทำไมต้องทำหน้าแบบนั้น แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรไปด้วย โอ้ชีวิต อ่ะหมูซะหน่อย หมูเสร็จแล้วเมื่อกี้อะไรน้อยนะ ไก่เนื้ออ่ะเนื้อซะหน่อยนะ อันไหนดีอันไหนดี อ่ะ เอา ไฟนะครับผมต้องเปิดไฟนะครับร้อนเอ้ยหนาว ลูกค้าบอกไม่พอใจที่นี่มันหนาวเกิน ต้องตักน้ำนะครับลืมตักน้ำ เมนูหายไปเพียบเลย จากตอนแรกที่ดองๆอยู่ในตัว คนไหนเสิร์ฟได้เสิร์ฟให้จะช่วยเสิร์ฟ ลูกค้ายืนเต็มเคาน์เตอร์เลย มาครับ ช่วยเสิร์ฟเว้ย อย่าปล่อยให้ลูกค้ารอนาน เดี๋ยวนะเช็คก่อนโอเค ครับส่วนวันนี้ก็ คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะเหลือเวลาอีกไม่เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวก็เคลียร์ร้าน แล้วก็อาจจะทำอาหารเพิ่มนิดๆหน่อยๆแล้วก็ได้ปิดร้านนะครับผม ก็พรุ่งนี้เช้ามาเจอกันใหม่ สำหรับวันนี้นะครับ กดไลค์กดติดตามกันก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยไปกันนะครับผม ไปแล้วนะเจอกันนะบ๊ายบาย